ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
จ้าสวัสดีค่ะจ้า
เห็นว่ามีโชคมีลาภ งวดนี้เต็มเต็มเลยใช่ไหมครับ
งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่ตรงกับวันศุกร์ พอดีพี่ได้มาร่วมพิธี พุทธาภิเษกเหรียญดวงมหาเศรษฐี หลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์วัดป่าพระลานเพชร ตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ พอพิธีเสร็จก็ได้บูชาเหรียญกับท่านหลวงพ่อ ก็เลยเอาตัวเลขในเหรียญนี่แหละครับไปเสี่ยงโชค เสี่ยงโชค เลข 714
เต็มเต็มเลย
714 เต็มๆครับ
แล้วก็เห็นมัน16ด้วย61ด้วยใช่ไหม
61 อีกเลขล่างอีก 61 ครับลอตเตอรี่ถูกทั้ง
เห็นถูกทั้งลอตเตอรี่ถูกทั้ง อ่ะให้โชว์โอ้โห
โชว์ลอตเตอรี่
ครับ
โชว์ลอตเตอรี่ด้วยเนี่ยถูกลอตเตอรี่ด้วยนี่
หน่อยค่ะ
ครับเดี๋ยวนะ
61ก็มีอ่ะมาดูครับ
อันนี้ก็ยังไม่ไปขึ้นเราจะถวายวัดเลยอันนี้ถวายวัดเลย
โอ้ทั้ง
อ๋อค่ะ
เลขท้าย2ตัวโอ้เลขท้าย 3ตัวด้วย
ครับ
เลขท้ายสามตัวก็ได้
เลขท้าย 3ตัว 002เลขท้าย2ตัว
ค่ะ61 ก็ได้
61ครับ
61ก็ได้61 กี่ใบเนี่ย
ครับ 61ได้คู่หนึ่ง ครับ61ได้คู่หนึ่ง ด้านลอตเตอรี่นะครับ
ครับ
จาก นี่ผ้าผงนี่ผ้าผง
ค่ะ
ดวงมหาเศรษฐีหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์ วัดป่าพระลานเพชรนะครับนี่เหรียญนี่เนื้อผงนี่ครับนี่
อ่า ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวดูเนี่ยมันเลขอยู่ไหน
ในเหรียญอยู่ตรง
เลขอยู่
เมื่อกี้
ไหนคะ
ข้างด้านข้างครับ
ขอดูหน่อย
เขา
มันตัวเล็กมากตัวเล็กมาก
อ่ะขอ
เห็นนะคะ
ครับ
ลองส่องดูนะมีตัวเลขโอ้มีจริงด้วย
ดู
ครับ
แต่เล็กมากเลย
ครับเลขตัวเล็ก
แต่มีโค้ดอยู่3ตัวทุก
มีโค้ด3ตัวบางทีก็จะมี2ตัว3 ตัวนะครับ
ค่ะ
เห็นว่าหลวงพ่อท่านโยนให้เลยวันนั้น
ครับผมก็จะได้โชค61กับ17 14
เอาก็คือ417
714
สลับไปสลับมากัน
ค่ะพ่อ
สลับ
ได้
ก็ซื้อ
ไปสลับมาครับด้านอื่น
6ถูกทั้งอ๋อ
ครับ
ซื้อกลับไปกลับมานะคะ
ครับกลับไปกลับมาทั้ง17ทั้ง147 714นะครับ
เอา เห็นมาถูกหลายคนถูกเยอะมาก
417คนที่มาร่วมงานวันนั้นถูกกันเยอะครับส่วนพี่ก็ได้มาส่วนหนึ่ง
เท่าไหร่ส่วนหนึ่งเนี่ยประมาณที่
ค่ะ
ประมาณ
ก่อนเห็นว่าเป็นล้าน
1.5 ล้าน
ค่ะว่า
โอ
ครั้บ
ค่ะ
ยล้านห้า
1.5 ล้านครับ
ถ้าไม่เกรงใจจะขอดูแวบๆได้ไหมเนี่ย
ขอดู
หันแวบๆอันนี้คือดูก็คือ
หันหันแวบๆหน่อยได้ไหมคะ
หันแวบๆว้าล้านห้า
ปาดค่ะนี่นะคะท่านผู้ชม
อันนี้คือคุณผู้ชม
ค่ะ
<laughs> ซื้อข้างนอกมาเราก็ไม่อยากจะคุยเนาะแต่ว่า
ก็ซื้อข้างนอกมานะคะ ค่ะ
ถูกจริงๆนะครับ
ค่ะ
เห็นที่รายงานว่าถูก6ล้านจริงๆนะ 6-7 ล้านใช่ไหมอยู่นี่
โอ้ แน่นอนเลขตัวนี้ครับเพราะว่าท่านหลวงพ่อท่านเมตตาบารมีของหลวงพ่อครับหลวงปู่สวง
โอ้
ครับหลวงปู่สวงกับหลวงพ่อเพชรวจาสิทธิ์ครับในวันนั้นพิธีอย่างเยี่ยมมาก
ไลฟ์สดด้วยวันนั้น
ดีมากครับไลฟ์สดครับพิธีอย่าง วันนั้นถ้าใครไม่ได้มาร่วมถือว่าน่าเสียดายมากครับ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกคนนะครับเหรียญเนี่ยเหรียญ หรือเนื้อผงพระเนื้อผง ดวงมหาเศรษฐีหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะครับนี่เหรียญนี่
สวยมากเลยนะแต่อัดกรอบไม่สวยจริงๆนะเนี่ยเป็นเนื้ออะไรเนี่ยเป็นเนื้อผง
สวยครับ ครับ เนื้อผงครับ ครับเป็นว่าน108นะครับ
ว่าน108 อ๋อ
มวลสารนี้แน่นมาก
เห็นว่า
แน่นมาก
ใช่ไหมคะ
มวลสารมี เส้นผมหลวงปู่ด้วยใช่ไหมจีวรหรือ
ค่ะ
มี
เปล่า
ครับมี
เอาไว้ตรง
จีวร
อันนิ่งๆ
จีวร
เอาไว้ตรงๆก็ได้
หน่อยครับ
ไว้ตรงกลางค่ะ
อันนิ่งๆจ้ะตรงกลางค่ะ
ค่ะ
ถูกเลขเป็นล้านมือไม่นิ่งเลยนะเนี่ย
ท่านผู้ชมจะได้มองเห็น อันนี้สีอะไรสีออกแดงๆสีหมากเนาะ
ค่ะ สีหมาก
มีกี่สีครับเนี่ย
มี พระรุ่นนี้มีกี่สีคะ
สีออกหมาก
รุ่นนี้สร้างกี่สีคะ
สีเดียวไหม
ไม่ น่าจะเป็นสีเดียวนี่แหละครับ
องค์เล็กมาก
องค์เล็กสีเดียวนะฮะ
เท่ากับเหรียญบาท
สีเดียวเรือมันน่าจะเหลือเยอะเนาะ
ครับ
รุ่นดวงมหาเศรษฐี แล้วก็ พระปิดตาที่ ตอนออกรุ่นแรกก็เห็นว่าโชคดีหลายคนเหมือนกันเนาะ
ครับ
อ๋ออันนี้คือรุ่นแรก
ครับ
ดวงมหาเศรษฐีแล้วก็
เหรียญทุกรุ่นที่ออกจากวัดป่าพระลานเพชรใครได้ไปก็โชคดีทุกคนครับ
ค่ะ
นะครับแต่รุ่นแรกๆก็จะหาไม่ได้แล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับ ครับทำมาเท่าไหร่ก็จำหน่ายหมดก็ไม่พิมพ์ปั๊มมาอีกนะครับไม่มีครับ
ไม่มีจริงๆด้วยนะครับหา
ไม่มีครับ
ไม่มี
ยาก
ครับ
ที่ยังเหลืออยู่ก็ ดวงเศรษฐีของหลวงปู่สวงเพราะเราไม่ได้ค่อยมีเวลาในประชาสัมพันธ์
ใช่ครับ ครับ เพราะนั้นก็พี่น้องทั่วประเทศนะครับนี่ ดวงมหาเศรษฐีหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์ ท่านรีบเข้ามาบูชานะครับจะมีโชคมีลาภ ครับมีโชคมีลาภ ทุกผู้ทุกคนเลยครับรีบมารีบมาก่อนที่พระผงรุ่นนี้จะหมดนะครับยังเหลือน้อยมาก ครับรีบเข้ามาติดต่อได้นะครับท่านจะได้มีโชคมีลาภ จะได้ไม่ขัดสนเงินทองจะมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
เอา
เมื่อ
งวดนี้ชอบตัวไหน ชอบอยู่ในใจหรือยังได้หรือยัง
ได้แล้วครับแต่ยังไม่เปิดเผย
เปิดน้อยนิดนึง
เปิดนิดเดียว
ให้เป็นแนวทาง FC หน่อยค่ะนิดนึง
974
โอ้เสียงเทวดากระซิบมาว่า974
โอ้ ค่ะ974นะคะก็ให้เป็น
9 974
จะเอาลงก็ได้จ้ะ
แนวทางนะคะท่านผู้ชม
เอาลงครับ
จ้ะ
974กับ41 ใช่ไหม
กับ 41
เอาเขียนให้หน่อยเขียนให้หน่อยโชว์หน่อย974กับ41อ่ะ 974กับ41นะครับคุณผู้ชมเนาะ คุณพี่นะครับคุณพี่ก็ถูกเยอะจริงๆนะครับก็แสดงความดีใจดีเด้อ ครับก็เหลือเยอะก็แบ่งปันกันนังเลย
ครับ
<laughs> คำ
ก็ บูชาไป
โอ้
ท่านจะได้มี
บูชาต่อเลยไหมเนี่ยองค์ที่ได้ไปเนี่ย
โอ้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ครับ
ล้านหนึ่ง
โอ้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยบอก
ไม่ได้ไม่ให้ละครับ ครับเลี่ยมทอง
เตรียมทองไว้แล้ว
เลี่ยมทอง
ครับเลี่ยมทองอยู่ที่ร้านอยู่ครับต้องไปเอาวันพรุ่งนี้
ไหน เอาพรุ่งนี้โอ
อืม
ครับ
้
เลี่ยมทองฝังเพชรเลยนะ
ฝังเพชรด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วอยู่ในคอเนี่ยอะไรเยอะแยะเลย
สมเด็จครับสมเด็จ
โอ้โหคุณพี่เขามีทั้งสมเด็จมีทั้งหลวงปู่สวง
อืม
นี่นะคะงวดต่องวดนะคะ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะ
ต่องวดดวงเศรษฐีนะคะ ดวงมหาเศรษฐี
มองไม่ค่อยเห็นนะตัวเลข
ดวงมหาเศรษฐีอ่ะ
74
974กับ14นะครับแล้วมาแล้วเลขต่องวดวัดป่าพลานเพชร โอ้โหเสียงกระซิบมา
จากผู้โชคดีเนาะจากผู้โชคดี
จ้า
จากผู้โชคดีได้
ได้เป็นล้านนะคะ
ค่ะร้านแตกที่วัดป่าพลานเพชรนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ สามตัวแล้วก็สองตัวนะคะแตกที่
นะครับ
ค่ะ
นี่นะคะวัดป่าพลานเพชรนะคะ
แสดงว่า FC ต้องมีอะไรมาถวายหลวงปู่แน่นอนเลยครับงวดนี้
เข้าเข้าทางข้างบนข้างล่างเลยเนาะ
ครับ
ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลยเนาะถูกเยอะจริงๆนะครับอ่ะใครถูกก็มาขึ้นเบ้าแล้วมา
ครับ
จะมีกิจกรรมอะไรไหมครับเนี่ยถูกเลขเยอะขนาดนี้
จ้า
ก็เงินรางวัลที่ได้ก็จะมอบถวายหลวงปู่ให้ซื้อที่ดินข้างหน้าวัด
ค่ะ
ครับที่ดินที่หน้าวัด
อืม
โอ
ก็ยัง้ขาดปัจจัยอีกเยอะอยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ญาติพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับให้มาร่วมทำบุญร่วมบูชา เหรียญดวงเศรษฐีหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ท่านจะได้มีโชคมีลาภมีแต่ความร่ำรวย มาร่วมกับผมทำบุญถวายเงินในการที่จะซื้อที่ดินหน้าวัดนะครับ
มีที่ดินข้างหน้าวัดด้วยเนาะแล้วก็ทำ
ครับผม ครับผม
เห็นว่าหลวงพ่อซื้อแล้วแต่ยังจ่ายเงินไม่ครบ
ไม่ครบครับ <laughs> ยังไม่พอ
อ๋อยังค้างอยู่
ยังค่ะ
ครับยังขาดอีกเยอะ
อ๋อ
นะครับโบสถ์ก็ยังไม่เสร็จมาร่วมกันสร้างครับ
บูชาเหรียญหลวงปู่ไปก็
ครับ
จะมีนะครับ ได้ทำบุญด้วยได้สร้างโบสถ์ด้วยแล้วก็ได้ซื้อที่ดินด้วยใครที่จะไม่มีที่อยู่อยากมีที่อยู่ในชาติหน้าซื้อที่ดิน
ชาตินี้แหละค่ะ
ถวายวัดก็ดีนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณคุณพี่มากเด้อนะครับ
ครับ
แบ่งปันบางเด้อสักครึ่งล้าน
ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวไปไหนไป
<laughs> ครับ
ขอบคุณขอบคุณ
ด้วยนะครับหลังจาก
ครับ
พ่อมากๆนะคะ
นี้ไป ขอบคุณ
ครับ
จ้
มากมากครับผม
ครับ
า
ขอบคุณ
ค่
ครับ
ค่ะสวั
ะ
ครับครับ
สดีค่
สาธุ
สวัสดีค
ะ
ครับสวัสดีครับผม
รับ
นี่47มันตัวเดียวกันพูดถึง อันนี้เป็น947อันนั้น547 47ของพี่แนงพี่แนง547จับป่า ใส่หน่อยเขาอะไรมาอะไรนะ